ความคืบหน้าเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับ รถ SUV Everest นะครับพุ่งชนแหกโค้งครับคุณผู้ชมพุ่งชนร้านหมูปิ้งนะครับเป็นเหตุให้สองสามีภรรยาที่ขายหมูปิ้งเนี่ยเสียชีวิตคาที่ เบื้องต้นนะครับผู้ขับขี่เนี่ยมีอาการมึนเมาด้วยนะครับเหตุเกิดเมื่อวานเวลาประมาณ 4 โมงเย็นครับคุณผู้ชม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชาวบ้านละแวกนั้นไม่พอใจมากครับเนื่องจากว่านายคนนี้เนี่ยมีอาการมึนเมานะครับทั้งสองสามีภรรยาที่ขับรถนะครับเอเวอเรสต์เนี่ยนั่งมาด้วยกันเนี่ยมึนเมาทั้งคู่นะครับแล้วก็ไปนะครับพุ่งเสยนะครับเรียกว่าอัดร้านหมูปิ้งนะครับจนทำให้พ่อค้าแม่ค้าสองผัวเมียที่ขายหมูปิ้งเนี่ยเสียชีวิตเหตุเกิด 4 โมงเย็นครับปรากฏว่า ชาวบ้านละแวกนั้นก็กดดันเจ้าหน้าที่ให้มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับในที่เกิดเหตุจนกระทั่งทุ่มหนึ่งครับเจ้าหน้าที่ถึงจะมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ชาวบ้านก็ไปล้อมรถกันนะครับกดดันให้มีการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ ความคืบหน้าวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ มีความคืบหน้าออกมานะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับคนที่ขับขี่เนี่ยเขาอ้างว่า ไม่ได้เมาอ้างว่าดื่มมาแค่ขวดเดียวนะครับไม่ได้มีอาการมึนเมาอะไรมากมายหลับในประมาณนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางตำรวจสน.โพงพางนะครับสน.บางโพงพางเขามีการควบคุมตัวนายนวชาติราชนิยมครับอายุ60ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาเมาแล้วขับนะครับที่ชนสองสามีภรรยาขายหมูปิ้งจนเสียชีวิตเนี่ยไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ครับ ในช่วงเมื่อเช้านะครับไม่มีญาติเดินทางเข้าเยี่ยมแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าขณะเดินขึ้นรถคุมขังนายนวชาติเนี่ยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าก่อนเกิดเหตุนะครับตนเองเนี่ยดื่มเบียร์มาแค่ขวดเดียวและก็ไม่ได้มีอาการมีแอลกอฮอล์อาการแอลกอฮอลิซึมแต่อย่างใด กระทั่งในช่วงเกิดเหตุนะครับขณะขับรถ จู่ๆตนเองก็เผลอหลับในครับจนรถเนี่ยชนกับ พุ่งไปชนร้านของผู้เสียชีวิต จึงอยากจะฝากขอโทษญาติๆของผู้เสียชีวิตทั้งสองราย พร้อมยืนยันว่าจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ เบื้องต้นเนี่ยตำรวจมีการแจ้งข้อหาขับรถขณะมึนเมาสุราครับแล้วก็ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตาย ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหาย ส่วนผู้ต้องหาในเบื้องต้นรับสารภาพหรือไม่นะครับตำรวจไม่สามารถจะเปิดเผยได้ครับเนื่องจากว่าอยู่ในสำนวนคดี ในส่วนจุดเกิดเหตุนะคุณผู้ชมครับทางลูกชายและก็ญาติๆเนี่ยมีการมาเก็บทรัพย์สินที่เสียหายในจุดเกิดเหตุก่อนจะทำพิธีอัญเชิญวิญญาณในจุดเกิดเหตุนะครับ นายวันเฉลิมโตมาซึ่งเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจนะครับเดินทางเข้ามาทำความสะอาดเก็บข้าวของเครื่องใช้ภายในร้านนะครับโดยเขาเองเนี่ยก็ยังไม่พร้อมที่จะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบอกเพียงสั้นๆว่าพ่อกับแม่ขายหมูปิ้งมานาน20ปีแล้วครับ ไม่คาดคิดว่าการขายหมูปิ้งในครั้งนี้เนี่ยพ่อกับแม่จะต้องมาจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของคนที่เมาแล้วขับ ตอนนี้เนี่ยเตรียมจะนำศพพ่อกับแม่เนี่ยไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่สุโขทัยครับลองไปฟังเสียงลูกชายบางช่วงครับ
มันเคยเกิดเหตุอะไรก่อนหน้านี้มีลางบอกเหตุอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี อืม
มี
ทุกวันจะต้องตื่นกี่โมงครับพี่
ก็แม่ก็ตื่นตี 5พี่
อืม อืมตกใจ คือไม่คาดคิดเลยใช่ไหมครับพี่
พี่หก พี่หก
อืม
คุย แฟน
ได้ได้ครับพี่เสียใจด้วยนะครับพี่
ครับ
อันนี้คือเป็นแฟนพี่ครับ
ไม่ค่ะ
อันนี้ลูกชายครับ
หนูเป็นพี่สาว
ลูกชายแล้วของพี่เป็นพี่สาว
เป็นญาติกันลูกพี่ลูกน้องกันใช่
อ๋อ โอเค ได้ครับพี่ได้งั้นไม่กลัวแล้วครับพี่ ได้ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ขณะที่ทางญาติของผู้เสียชีวิตก็มีการเล่าให้ฟังนะครับว่าแล้วระยะเวลากว่า 20 ปีนะคุณผู้ชมสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขามีการค้าขายหมูปิ้งเป็นประจำครับโดยช่วงเช้าจะไปขายที่ตลาดวัดดอกไม้ส่วนตอนเย็นก็จะมาขายที่หน้าบริษัท ICC นะครับบริเวณซอยสาธุประดิษฐ์ 58 ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะครับ ในแต่ละวันลูกชายก็จะมาช่วยเตรียมข้าวเตรียมของให้กับพ่อแม่เพื่อที่จะนำไปขาย ตอนนี้เนี่ยอยากให้ผู้ก่อเหตุรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่นะครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเรียกได้ว่าน่าสงสารนะคุณผู้ชมครับ ต้องมาเสียชีวิตสังเวยชีวิตให้กับคนที่เมาแล้วขับนะครับไม่มีจิตสำนึกแบบนี้เนี่ยก็ต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ